อะไรคะแม่ค้า
หนูหนูจะรีวิวทำอาหารนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในป่ากันนะคะ สมมุติว่าอยู่ในป่าแล้ว แต่ว่าเราอยู่ในสนามเดินเล่นเราเราเราแค่สมมุติเฉยๆนะคะ
โอเคค่ะ อ่า อันดับแรกก็แนะนำตัวคนรีวิวหน่อยค่ะ คนชื่ออะไรคะ
หนูชื่อน้องว่าแพรค่ะ มาจากโรงเรียนอุบลราชธานีนี่ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องป้าแพรนะคะ วันนี้หนูจะมารีวิวทำอาหารนะคะ
ว้าย <laughs> อันนี้ก็คือครกของหนูเหรอคะ
ใช่ค่ะ และและอันเนี้ยก็คือรวมผลไม้ของเราที่ที่เราจะมาทำส้มตำกันนะคะทุกคน
โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ
มาตำกุ้งมีมีตำกุ้งด้วยนะ
อันนี้ส้ม โอ้โห
แล้วก็แล้วก็มีตำปูแล้วก็มีข้าวผัดแล้วก็แล้วก็มีส้มตำแบบเผ็ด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 
บอก โอ้โห
อ่ะแบบไหนคะ
เอาแบบไหนก็ได้ค่ะ
ต้มยำกุ้งไหม
เอาต้มยำกุ้งก็ได้ค่ะ
โอเคมาเอาให้หน่อย
เอาเอาเลยสิโอ้ยแม่ค่ะ
ก็มันก็มันอยู่ไกลอ่ะ
เอาอันดับแรกใส่อะไรก่อนเนี่ย
อ๋อลืมไปอันดับแรกต้องกองฟืน
<laughs>
<laughs> ไม่คะลืมไม่คะลืม
อ๋อโอเค
เดี๋ยวต้องกองฟืนก่อนไม้นี้คือจะเอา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 ไว้ตีเด็กดื้อ
<laughs> ตีเด็กดื้อน้องพะแพงดื้อไหมคะ
ถ้า ดื้ออยู่นิดนึง
เออดื้ออยู่นิดนึงนะคะโอเคค่ะ
โอเคเราก็จะใช้ไม้นี้เหมือนกันนะคะ
โอเค
มาเป็นตะเกียบของลูกค้านั่นเอง
<laughs> โอเค
ก๋วยเตี๋ยวล่ะ
ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ
มาไม่ชอบ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยตุ๋ย
ก๋วยตุ๋ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยไม่มาให้ไม่มีพูด
<laughs> ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยต่อย
<laughs> ข้าวเหนียว
หาหน่อย
<laughs>
พูดจะจะไม่ให้ช่วยไหม
โอ้ย อู้ชัดๆแน่
นัดอุ้มบัวจ้า
<laughs>
พอได้แล้ว เดี๋ยวคนอื่นเขาได้ยินปองปะลองตรงติ่ง <laughs> ปองปะตรงตรงติ่งตรงดี <laughs> แม่ค้าเป็นบ้าไปแล้ว
<laughs>
ปองปะลองตรงดิ่งน้องดีดังดี <laughs> พุงปิ้วปุ้งบูดิ้งบูดิ้งบูปะลองปองติ่งตั้งติ่งตั้งติ่ง <laughs> เป็นบ้า
เออ
ขอแก้วหน่อยมาทำน้ำผลไม้อันดับแรกเราจะลวกเส้นนะคะโดยการใส่เส้นลงไป
อืม
นี่คือเส้นยังไม่เดือดนะ
อืม
เดี๋ยวก็ใส่ลงไปเยอะๆเลย
อืม
นี่
อืม
ก็ใส่พริกด้วย
อืม
แล้วก็ใส่ตำหมู
อืม
เอ้ย
มาปิววัดแม่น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  <laughs> ปิวเบิดเหลืออาหารให้ลูกค้าบ่เนาะ <laughs> บ่แม่นเบิดไปกับลมแล้วบ่ แม่ค่ะเฮ็ดไปนำโยนถิ่มไปนำ <laughs> เอา เอาคือโยนถิ่มด้วยกัน <laughs> เอาบ่ขายเหรอบ่ ปิดร้านแล้วบ่
ก็ก็ก็มันเป็นเพราะลมนี่แหละ
เอาแล้ว
ฮึบฮึบ
ฮึบฮึบ
อาจะอาจะอาจะ
<laughs>
อาจู อาบีอาบีอาบี
โอเค จบการรีวิวหน่อยค่ะ
ไม่ได้
เอา
เอา ในคิดว่าแบบปกติลูกกาตอนนี้มันก็มันตลบไปแล้วแต่ว่าใกล้เหมือนจะฝนตกแล้วนะคะ
เออเราต้องรีบกลับบ้านแล้วนะคะ
เราเราต้องรีบไปบ้านป้าแตนนี่
เพื่อนๆ บอก
อุ้ย เราเราหรือว่าต้องไปหาพี่ป้าแตนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยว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 แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องรีบไป เราเรามีธุระค่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องรีบไปก่อนนะคะบ๊ายบายถ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กด subscribe นะคะถ้าอยากมา ถ้าอยากมาอยู่อยู่ในชีวิตแบบป่านะคะก็กดไลค์มาเยอะๆเลยค่ะ
อืม โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อน
กดติดตามนะคะกดเยอะๆเลยกดเลยกดเลย
ๆ เย้